สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ มือใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ จะมารีวิวเรื่องการบำรุงรักษาดูแลเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ อันดับแรกที่เราจะต้อง ดูก่อนฮะให้เราดูที่ น้ำมันเครื่องนะครับ อันดับแรกเลย เพราะว่าเป็นหัวใจหลัก ของเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ เราจะมาดูว่า อันนี้ช่องเติมนะครับ น้ำมันเครื่องมาตรฐานของรุ่นนี้นะครับ เครื่อง gx35 นะฮะ ผมจะใช้ขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะซึ่งมีปริมาตร 100 ซีซี ผมจะใช้น้ำมันเครื่องนะครับเติมลงไปเป็นน้ำมันเครื่อง4จังหวะนะครับ เติมลงไป ให้เต็ม มันจะพอดีเลยนะครับ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ เติมเลยครับ เราก็จะทำการเอียงเครื่องนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมลงไป เติมไปให้หมดขวดเลยนะครับ น้ำมันเครื่องอาจจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ให้ทำงานได้นานขึ้นนะครับ เราควรหมั่นดูแล และเปลี่ยนถ่ายอยู่สม่ำเสมอนะครับ บางคนก็บอกว่า8ชั่วโมงบางคนก็บอก10ชั่วโมง แต่ของผมมองว่า ถ้าเราใช้เสร็จใช้เวลาเป็นนานๆเราก็ควรเปลี่ยนได้เลยครับเพราะว่าแค่100 ซีซีปริมาตรมัน ไม่เท่าไหร่นะครับเราลองมาดูนะครับน้ำมันจะพอดีไหม เห็นไหมครับ น้ำมันมันจะพอดีเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ปิดเกลียวนะครับ เมื่อปิดแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็จะมา เตรียมการ เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซิน ซึ่งเราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ต่อมาแล้วก็เปิดฝาช่องใส่น้ำมันเบนซินนะครับ แนะนำนะครับเครื่องยนต์4จังหวะให้เป็นเบนซิน95นะครับ มันมีผลนะครับ ถ้าใช้น้ำมันธรรมดาพวก แก๊สโซฮอล์ต่างๆมันจะทำให้ ไม่ยืดอายุการใช้งานและน้ำมันไม่สะอาดเพียงพอนะครับ ในเมื่อเราเติมเข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการปิดฝา เสร็จแล้วพี่ๆจะเห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะเป็นลูกยาง ให้เราแยกน้ำมันขึ้นนะครับ จะมีน้ำมันขึ้นมาแล้ว ตามสาย กดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มีความรู้สึกว่าตึงมือนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ออนสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับจะมี 0 1 ทำความเข้าใจง่ายๆ กดลงครับเพื่อเป็นการเปิดสวิตช์ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวมาสตาร์ทได้เลย ก่อนอื่นนะครับเปิดโช้ค วอร์มสาย เห็นไหมครับขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ การบำรุงแลรักษา เครื่องต้นตอนเช้าเครื่องก็จะวอร์ม มันก็จะดับไปนิดนึงนะครับพอเครื่องติดแล้วนะครับ ทุกครั้งอย่าลืม เอาโช้คลงนะครับ ไม่งั้นมันก็จะดับอย่างเมื่อสักครู่นะครับ เรามาลองต่อครับ เห็นไหมครับ เครื่องทำงานแล้ว แล้วก็ปล่อยเครื่องวอร์มไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องใหม่เราจะทำการวอร์มไปสักประมาณ 20 นาทีฮะเหมือนเป็นการ run-in เครื่องนะครับ ตอนแรกอย่าเพิ่งเบิ้ลนะครับอย่าเพิ่งเร่งอะไรนะครับ ให้เครื่องมันวอร์มไปก่อน ถ้าดับก็สตาร์ทใหม่เนื่องจากลูกสูบ มันอาจจะยังไม่คุ้นชินกับเรื่องน้ำมัน แล้วก็มีความฟิตในตัวด้วยนะครับ ดังนั้นเราวอร์มไปก่อนนะครับสักประมาณ 20 นาที แล้วมาเริ่มตัดกันได้เลยนะครับ